Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on a pole. Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up 180 on my boomerang.
Golden เติมเกม เติมเงิน ROV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม ROV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
ดีต้อนรับสู่ ROV
มา ขออนุญาตเล่นก่อนแล้วกันปิดเสียงเพลงนะครับผม
สุขใดเล่าจะเท่าบัฟฟ้า
มา
เกมนี้รวย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก่อน
急所さえ外せば。เฮงเฮงเฮง
หมัดเอาจริง
こっちだよ。
นี่อ่ะ FPS 30 ตรงนี้โอ้โหตกเนี่ยตกขึ้นขึ้นตกตก
ระวังป่าด้วย
เจอกรบ้าล่ะเจอกรหน่อยเปล่า แล้วเจอคู่ลาปิก้าหรอก เหมือนว่าเลสยังอยู่นะ
よーいドン。
ชันเคนเป้า
รวมตัว
หมัดเป่าชุบเอาไปหนึ่งกลุ่ม โดยสองกลุ่ม ถอยออกไป
รวมตัว
อุ้ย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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สู้เป็นชาติเลยมั้งน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว เจอธนาธร ไม่ใช่ปลาเอ้ยไม่ใช่อะไรวะทอน หมัดเป่าชุบ
たまには寄り道も楽しいよね。新しい発見があって。
โจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยจะตาย
Blood. An enemy has been defeated.
ตายก็ เป็นนี่นะ อุ้ย
สุดยอด
ไปแล้วจ้าแม่จ๋า
An ally has been defeated.
ขอกลับบ้านก่อนนะ ขโมยขโมย
急所さえ外せば死ぬことは。
เฮ้ยก่อนเราก็ได้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าตอนแรกยังไม่ตายนะ คิดว่าใส่เมื่อกี้ยังไม่ตาย
こっちだよ。
เอาละมา ลางสามจังหวะมาหลบมาปรึบ
ถอย
ดูดปาดไหม
Slayer have appeared.
เฮ้ยผมยังไม่สี่อะดิผมยังได้สี่อะดิ แต่ว่าโอ้ยไม่เรียกว่า
ศัตรูหายไปแล้ว
เอ
An enemy has been defeated.
อเอามาสิ
เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ย ออกผิด อุ้ยอัพผิดอันอู ต้องไปรอห้า อัพ skill ผิด งามใจแล้วไงต้องไปรอเวล5ว่ะไม่มี ulti เล่น เราโดนช็อกไปแล้วจังหวะนี้ยังไงครับปาดปรึบ
たまには寄り道も楽しいよね。
ปาดถอยเพื่อนปาดถอยปาดถอย
新しい発見があって。
มาแล้วก่อนมาแล้ว
これでも食らえ。
ก่อนมาช่วยแล้ว
じゃんけん。
An ally has been defeated.
เฮ้ยมีหน้าเจ็บมีหน้าเจ็บ เจ็บนะน่ะ โดนโดนโดน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของ
An ally has been
เราถูกโจมตี
เอมิลี่ว่ะเอมิลี่ว่ะเอมิลี่ว่ะต้องปล่อยให้มันหมด
defeated.
ulti ว่ะ เอาดิมาดิเอมิลี่มาดิ เอามาดิเอมิลี่มาดิโอ้ยลิเลียก็อยู่ว่ะ
こっちだよ。
ไม่เอา carry ก่อน เอ้า เมื่อกี้ไม่เอาเหรอแล้วเมื่อกี้ผมไม่เอากันเหรอหรือว่ายังไง ไม่รู้เหมือนกันนะ พยายามช่วยแล้ว เล่นกลัวตายขนาดนั้นเล่นกลัว
รวมตัว
พูดง่ายนี่พูดง่ายนี่โอ้โหเล่นกลัวตายโอ้โหพูดง่ายจัง เราเป็น fighter นี่ใช่ไหม เล่นกลัวตายพอเข้าไปก็บอกว่าแจกคืออะไรวะ คือเวลาเล่นเอาจริงอ่ะมันต้องเข้าสุดเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อุ้ย นี่
Shut down.
นี่เล่นกลัวตายนี่ flicker ulti นี่พอใจไหม พอใจไหมมาหลอกยังไง ลวงให้แล้ว carry น่ะ
An enemy has been defeated.
ไปเด็ เอาละได้
Dragon has been defeated.
มังกรแล้วไปครับ มูราดนี้ถือว่าเป็น แรดชนะทางนะแรดอะ หมัดอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต ลิเลียลิเลีย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของ
An ally has been defeated.
เราถูกโจมตี
อุ้ย เกือบได้บู ล่างอะไรครับนั่นอะอะไรครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
อะไรกันครับเนี่ย เล่นกลัวตายโอ้โหเขาช่างกล้าพูด เอาละ ผมปล่อยล่างได้ไหมเนี่ย แล้วล่างมันกดยับเลยว่ะ มันกดยับเลยว่ะมันกดยับเลยว่ะกดเอา
こっちだよ。
ยิงดิยิง ห่างๆยิงห่างๆ
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
เพื่อนยิงห่างพอเพื่อน
You have defeated an
โอ้ยไม่มีฟิกอยากเล่นอ่ะ
An ally has been defeated.
กูไม่ โดน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
จังเคนเปายังเคนเปาป๋องจูบอ่ะรู้จักเปล่า เตะครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team destroyed a tower.
ว่าแล้ว มุลาดอะยังไงมันก็ต้องกลับร่างเดิม ร่างทรายมันอะ
急所さえ外せば
กลับบ้านครับผมกลับบ้าน
死ぬことは。
อันตีเข้าไปกระทืบหน้าครับผมใส่รัวๆตึงๆ ไปต่อไปกันต่อ ไปดีไปดี ก่อนเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
たまには寄り道も楽しいよね。新しい発見があって。
อาจิกรากาตาเตะพูดอะไรฟังเป็นเรื่องครับ
これでも食らえ。
เอาละครับผมได้เวลาบันเทิงแล้วจังหวะนี้ยังไงขึ้นไปเติม
こっちだよ。
มุลาดผมหาล่างก่อน มาดิลิเลีย ไปลิเลียหนี
ระวังป่าด้วย
An enemy has been defeated.
อย่าหนีลิเลียต้องหนีต้องหนีอันนี้ต้องหนีอันนี้ต้องหนี อันนี้ผมต้องหนีไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทอนกับเอลสูเหมือนจะทะเลาะกันนะจังหวะนี้
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาทะเลาะอะไรกัน ไปไหนเนี่ย ผมไม่ล่างเลยเหรอ เฮ้ยไม่มาวะโอ้ยไม่มาวะโอ้ยไม่มาวะ
An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
อะไรครับหน้าน่ะเอาสุดเหรอเอาผมสุดเลยเหรอ โอ้โหมันอัปเปอร์คัตโคตรแรง
急所さえ外せば。
เฮ้ยแล้วมันมาจริงมันมาจริง อุ้ยอุ้ยสวยก่อนเรา มาเป่ายิงฉุบ ต้องใช้เน้นต้องใช้เน้น
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่ก็มีเงียวเหมือนนะเงียวขนมจีนน้ำเงี้ยวไม่ใช่ เขาเรียกว่าเงียว
こっちだよ。
ไป เซตสึอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว ไม่ดูนาน โดนคอว่ะ
Shut down.
โดนคอว่ะแล้วทำอะไรไม่ได้เลยวะ โดนคอแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเปล่าเฮ้ยทอนมันตามว่ะ เดี๋ยวทอนเดี๋ยวเจอ30 วิอย่ารู้เรื่องอันติฟิกเกอร์ไปก่อนละกันอย่าไปก่อนละกันเจอเปิดไปหนึ่งดอก หัวตายหัวยุบหัวยุบ
ป้อมเลนมังกรของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
ดุ้งเลยหัวดุ้งเลย
An enemy has been defeated.
นี่ นี่
You have defeated an enemy.
มาดิเอา ไปแล้วจ้า
You have been defeated.
เทิงแล้วฟิกเกอร์ผมมาแล้ว เอาก่อนเอาตัวเลยก่อนเราต้องไปเล่น carry เขาดีไหมหรือว่ายังไง mage ลิเลียเหรอ ลิเลียก็น่าสนนะ ล่างสาม ไม่ได้แย่งไม่ได้วะ แล้วฮอนแย่งไม่ได้ หมัดฝังชุบ ชี่ชังเชงชี่
An ally has been defeated.
อุ้ยอุ้ย เอลสูล่วงไปแล้วเอลสูล่วงไปแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ไปครับ
You have defeated an enemy.
จังหวะ มีหน้า
Double kill.
โอ้ได้ double kill ไปเท่านั้นแหละ
Enemy ultimate.
ชอบไฟตรง skill ข้างล่างมากเลยสวยนะ
ต้องการกำลังเสริม
เอาเดี๋ยวจะเอามังกรหรือจะ dark เอาสักอย่าง มังกรก็ได้
Holy Dragon has
มังกรก็ได้มังกรก็ได้ครับ เหมือนว่าเขาจะอยู่
ฉันขอ buff นะขอบคุณ
แยบไปก่อนแยบไปก่อน ระยับไปอีก1-2 ทีเนาะ นี่ ระยับ
An enemy has been defeated.
อุ้ย
An ally has been defeated.
ไปครับไปสุด
Ultimate.
ไปให้สุด
Double kill.
สวย ไล่ฮอนไม่ได้เลยเหรอ
You have been defeated.
เอาดีๆ
An enemy has been defeated.
ไอฮอนไม่ได้เลย
Double kill.
เฮ้ย ยัดไปขนาดนั้นไม่ได้ได้เอ คิว
Your team has destroyed a tower.
มาเอ้ยเพจอะไร แอซิดมา อะไรวะน่ะ ไปนอนซักฝันดีดิโอ้โห
Ace.
toxic จัด เรียบร้อยชนะครับ เกมมันแบบง่ายจัดอะผมบอกเลยเกมมันง่ายเกิน easy อะ
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.